สวัสดีค่ะ น้องๆ กลับมาพบกับพี่ติงลี่และ Dek-D School อีกครั้งหนึ่งใน Bedtime TCAS นะครับ ควันหลงจากครั้งที่แล้วขึ้นโจทย์ของครั้งที่แล้วมาเลยนะคะอ่าโจทย์ของครั้งที่แล้วคืออันนี้นะคะแล้วก็ข้อ เจ็ดสิบเอ็ด ก็ตอบไปแล้วว่าต้องตอบข้อ สี่ needed นะจำได้ไหมเออว่าถ้าเราต้องการขยายคำนามที่มาข้างหน้าเนี่ยนะคะแล้วคำนามนั้นเนี่ยถูกกระทำลักษณะเป็นความหมายในเชิงว่ามันต้องถูกทำสิ่งเนี้ยนะคะ the skills needed นะคะก็คือ the skills are needed นะฮะนะ you need the skill ถ้าคุณเนี่ย you need the skill คุณเนี่ยจำเป็นต้องมีทักษะนะฮะเพราะฉะนั้นทักษะต้องถูกมีโดยคุณนะเพราะฉะนั้นก็ the skills are needed นะเราก็จะใช้คำว่า needed เนี่ยแหละมาขยายเออก็เป็นตอบ เจ็ดสิบเอ็ด ตอบข้อ สี่ แต่วันนี้มาที่ข้อ เจ็ดสิบสอง แล้วไงเออนะฮะเขาบอกว่าถ้าแล้วก็ด้วยทักษะเราต่างๆ เหล่านี้ที่จำเป็นเนี่ยนะคะเออเพื่อที่จะเอามาใช้ประโยชน์บรรดาเทคโนโลยีอันล้ำหน้าทั้งหลายเนี่ยนะคะพวกเด็ก Gen Z นะคะ Gen Z เนี่ย they ในที่นี้หมายถึงพวกเด็ก Gen Z เนี่ย will be significantly more helpful นะฮะก็จะมีประโยชน์อย่างมากนะฮะนะกว่าเดิมด้วยกว่า generation ก่อนหน้าด้วยนะฮะ to the typical company นะฮะสำหรับบริษัทห้างร้านโดยทั่วๆไปนะ typical โดยทั่วไปนะ in แล้วก็ตามด้วย เจ็ดสิบสอง ดู choice สิอ๋อ choice ในข้อ สิบสอง คือการเรียงคำให้ถูกต้องค่ะ น้องๆ นะคะ world today high tech high tech today world today's high tech world today บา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 เราต้องมาเรียงค่ะให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคำศัพท์หรือคำนามหลักต้องอยู่หลังสุดตามหลักการเรียงคำ เพราะตรงนี้เขาจะใช้คำว่า in แล้วก็อะไรในอะไร ซึ่งตรงนี้พี่บอกเลยนะคะคำนามหลักก็ต้องเป็นคำว่า world ค่ะ เพราะมันจะต้องเป็น in ตามโจทย์นะ โจทย์มีคำว่า in ให้ แล้วก็ต้องเป็น in the world นะฮะในโลกนี้ แต่ในโลกนี้เนี่ยมันมีคำขยายค่ะ ในโลกนี้มันมีคำว่า high tech เออเป็นคำขยาย ในโลก high tech นี้นะฮะนะ แล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่า today today คือทุกวันนี้ ถ้าแปลเป็นไทยก็จะแปลว่าในโลกที่ high tech ทุกวันนี้ ก็คือในโลกที่แบบว่าเป็นโลกที่ไฮเทคที่เราอยู่กันในทุกวันนี้นะเออ มันจะเรียงยังไงในภาษาอังกฤษอะนะคะ แน่นอนค่ะ โลกต้องไปอยู่ข้างหลังสุด ตามหลักการของภาษาอังกฤษคำนามหลักจะอยู่หลังสุด และคำที่ขยายจะอยู่ข้างหน้านึกออกใช่ไหมอย่างเช่น โลกสวยอย่างเงี้ยก็ต้อง beautiful world world จะมาข้างหลัง beautiful จะมาข้างหน้านะคะ จะไม่เหมือนภาษาไทยที่เป็นโลกและสวยมาข้างหลังนะ เพราะฉะนั้น beautiful world ข้อนี้เอาเป็นอะไรดี มีข้อที่โลกอยู่ข้างหลังเพียงแค่ สอง ข้อก็คือข้อ สอง กับข้อ สาม นอกนั้นตัดทิ้ง ถูกไหมเพราะ world ข้อ สอง กับข้อ สาม อยู่หลังสุด จะเป็น high tech today world หรือ today's high tech world เอาอะไรดีคะเออข้อนี้ต้องเป็นข้อ สาม ค่ะ Today's แล้วต้องมี apostrophe s ด้วยนะ เออ today's high tech world นะฮะ โลกที่ high tech ของทุกวันนี้ อ่ะ เหมือนแบบใส่ apostrophe ไปว่าแบบว่าเป็นโลกของทุกวันนี้ เป็นโลกของทุกวันนี้ก็เป็น today's world อ่าโทษโทษที today's high tech world อ่า โลกที่ high tech ของทุกวันนี้ ตอบข้อ สาม ค่ะ today's high tech world เป็นการเรียงคำที่ถูกที่สุดค่ะ หลักการการเรียงคำอย่าลืมนะคะ ต้องเอาคำนามนะคะไปอยู่หลังสุด แล้วก็ค่อยมีอะไรคะเออคำขยายมาอยู่ข้างหน้า แล้วพอดีในข้อนี้คำขยายเนี่ยที่จะอยู่ใกล้ world ได้ก็คือคำว่า high tech นะฮะ เพราะว่า today ที่เติม apostrophe s เนี่ยมันจะไปอยู่ข้างหน้าสุดเลย ก็เป็น today's หน้าสุด แล้วก็ high tech world นะคะโอเค วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันนะคะ อย่าลืมค่ะ ใครสนใจเรียนนะคะเออสมัครมาได้ค่ะ Dek-D School มีคอร์สให้เรียนเยอะแยะมากมาย ไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษนะ มีคอร์สวิชาอื่นๆด้วย เออ โปรโมชั่นเยอะแยะเอียดเลยนะคะ ช่วงนี้มาสมัครกันเยอะๆค่ะ วันนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย